อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกมใหม่บน Roblox กันนั่นเองนะคะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขายังอยู่ในช่วง Beta Test เท่านั้นจากอนิเมะเรื่อง Chainsaw Man กันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Devil Hunters Battlegrounds นั่นเอง ส่วนคลิปในวันนี้นะคะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ
อะฮิอะฮิอะ
อ่ะฉะนั้นทุกคนก็คือมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาประเดิมวิธีการเล่นเจ้าตัว map นี้กันนะคะ เพราะว่ามันเป็น map แนวต่อสู้ Battlegrounds อีกแล้ว แต่ว่า map นี้เนี่ยเห็นจากคนเล่นแล้วก็ระบบแล้วก็ภาพเนี่ยน่าจะเป็น map ที่คุณภาพมากๆ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาประเดิมวิธีการเล่นแบบนี้เลยแล้วกันนะคะว่า map ของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง กด play เข้ามาเนี่ยจะมีระบบอ่า Battleground Mode นะคะกับโหมด Zombie Mode ซึ่งเหมือนเราจะเล่นได้แค่โหมด Battleground นะคะ ส่วนในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการเพิ่มระบบ Zombie Mode เข้ามาซึ่งน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวจะมากลับมาให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะ ถ้าคลิปนี้เนี่ยยอดวิวดีหรือว่าคนกดไลค์เยอะนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูโหมดนี้กันก่อน Battleground Mode จะมีในส่วนของหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างมา โอ้โอ้เดี๋ยวนะ นี่คือ อู้นี่คือหน้าตาของเดนจิเหรอ เหมือนในเรื่องเลยฮะ ถึงจะไม่ได้ดูก็เถอะแต่ว่าเห็นบ่อยนะ คือหน้าตาเหมือนเดนจิมาก แถมตัวละครก็คือแบบโอ้โหออกแบบมาได้ดูดีจริงๆนะคะ ตัวละครเนี่ย แล้วก็เหมือนจะมีข้างล่างจะมีหลอด skill ใช่ไหมมีเป็นแบบพวก skill มีการกลายร่าง มีค่าเลือดแล้วก็ค่า rage ซึ่งน่าจะให้เป็นอารมณ์ค่าความโกรธนะ ส่วนตรงทางด้านมุมบนเนี่ยจะมีมุมบนซ้ายจะมีค่าคล้ายๆกับเงินนะคะ มีระบบ character select your character selection ซึ่งเราสามารถเลือกตัวละครได้ พอกดมาจะมีตัวละครประมาณนี้ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครอัปเดตใหม่นะคะ ก็คืออากินั่นเอง ซึ่งจะใช้เงินนะประมาณ สามร้อยนะคะ แถมพอเราดูในส่วนของตัวหน้าตาแล้วเนี่ยจะมีระบบการซื้อด้วย cash มีระบบ skin นะคะ ซึ่ง skin เนี่ยมันเหมือนจะมีหลาย ๆ จากอนิเมะเนี่ยมารวมกันนะคะเนี่ยดูดิ โอ้โหโคตรแจ่ม แล้วก็เหมือนเราจะต้องปลดล็อกก่อนถึงสามารถใช้งานได้ มันจะมีระบบ custom ด้วยนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือ custom อะไร custom skill หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ ส่วนตัวละครที่เราเล่นได้เนี่ยจะมี Chainsaw Man นะคะ นี่ประมาณนี้ส่วน skin ของนางคือ โอ้โห มี noob ด้วยนะคะ มีหลายตัวเลยคือมีเยอะมากสำหรับ skin ของไอ้เจ้าตัวเดนจิ Early Game Pass เนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวก็คือคาทนะแมนนะคะ ปีศาจคาทนะกับกวนฉีเหรอตัวนี้เราไม่รู้จักแฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Early Game Pass ในราคา สามร้อยสิบ Robux นั่นเองถ้าใครอยากซื้อนะคะ ก็คือจะสามารถกลายร่างเป็น สอง ตัวละครนี้ได้ มี Power นะคะ เจ้าโนตัวนางปีศาจเลือดใช่ไหมซึ่งก็จะใช้เงิน สองร้อยห้าสิบ แล้วก็นางก็จะมี skin เหมือนกัน อ่ะ ประมาณนี้เลยนี่ เหมือนจะมี skin ของสตีฟจาก Minecraft ด้วย ส่วน skill สุดท้ายคือตัวนี้ฮะ ปีศาจหัวระเบิดนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสามารถเล่นได้ฟรีอยู่ สอง ตัวก็คือเดนจิกับตัวนี้ ซึ่ง skin ของนางนะก็คือจะมีเมกุมินด้วย มีเจนอสด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวอื่นๆอีก นี่ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาประเดิมเจ้าตัวเดนจิกันก่อนเลยดีกว่ามา select ตัวละครตัวนี้ อ่า แล้วเราก็จะกลายเป็นตัวเดนจิใช่ไหม เดี๋ยวนะ ทำไมมันเบลอจังเลย มันเบลอแปลกๆ อ๋อ ลืมปิด <laughs> โอเค แล้วก็จะมีระบบ ยู ไอ ปิดได้ Setting มีปิด Skin Check ส่วนอันนี้เป็น Rarity ความหายากนะคะ ซึ่งจะใช้โรประมาณ หนึ่งร้อย อันนี้ไม่รู้แฮะว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาลองดูประเดิม skill กับกับของเดนจิกันก่อนเลยดีกว่ามา ปุ่มเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ลองดูก่อนนะ ปุ่ม Shift คือวิ่ง อ่ะ Control เป็น Shift Lock ตัว Q Dash ปกเออเฮ้ย ตัว Q สามารถ Dash แล้วตีอัตโนมัติได้เลยเหรอ เดี๋ยวลองดูนะ Q เดี๋ยวนะแป๊บนึงฮะ ลองดูใหม่หนึ่งสองสาม Q เฮ้ย ของจริง การกดตัว Q เนี่ยคือสามารถตีอัตโนมัติให้เลยนะ ถ้าเรา dash โดนศัตรู ลองโจมตีปกติ อืม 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 ตัวนี้ดีกว่ามา ตึ๊บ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  นี่โคตรเท่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห โคตรเท่เลย แล้วก็จะมี skill ของนางอยู่ประมาณ ห้า skill ด้วยกันนะคะ skill หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังกดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลายร่างเป็นปีศาจเลื่อยกันก่อนนั่นเอง หรือว่า Chainsaw Man กดตัว G การกลายร่างใน สาม สอง แล้วก็หนึ่งครับผม ตัว G ยังไง โอ้โห อือหือ โอ้โห แค่กลายร่างก็รู้สึกเท่แล้วว่ะ ดูดิ มีเอฟเฟกต์ควันออกมาจากปากของไอ้เจ้าตัวเดนจิด้วยนะคะ โอ้โห โคตรเท่เลยอะมาเดี๋ยวมาลองดูกันก่อน จะมี skill หนึ่งคือ Chainsaw Charge อย่างนั้นหรือลองดูดิ skill หนึ่ง ปั่น อืม โคตรเท่เลยอะแล้วก็จะมี skill แบบ cooldown ของมันด้วยนะคะ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงละกัน มันจะมีเอฟเฟกต์เลือดด้วยนะคะ ถ้าใครแบบ sensitive เรื่องนี้ก็สามารถแบบว่าปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะคะทุกคน อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอลองเล่นกันต่อละกัน ถ้าใครแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องตรงนี้นะ skill หนึ่ง Chainsaw Charge อีกรอบหนึ่งนี่ปั่น ปั่นปุ๊บพังโอ้โห เอฟเฟกต์โคตรอลังการ skill สองคือ Knock Strike โอ้โห มันจำเป็นต้องเฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้ไหมเอ่ย skill cooldown เนี่ยประมาณ สิบสอง วินะคะสำหรับ skill นี้โคตรเท่เลยอะ skill สาม Backhand Cut หรอ ลองดู skill สามสิ โอ้โห skill แบบเลื่อยแบบสะท้อนกันอะแบบสูสีกันอะทุกคน โอ้โห โคตรเท่เลยอะ skill สองอีกรอบนึงแล้วกัน รู้สึกว่า skill สองเนี่ยโคตรเท่เลยค่ะ เป็นการแบบจับศัตรูใส่เข้าเลื่อยแล้วก็ผลักเตะ แล้วก็ถีบลงมาข้างล่างอะคือแบบโคตรเฟี้ยวอะ skill สามอีกรอบนึงนี้ skill สามก็นี่เอฟเฟกต์ประมาณนี้ ส่วน skill สี่คือ Omnidirectional Strike นะคะ ลองดู skill สี่ดูนะ ยังไง โอ้โห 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 โคตรเท่เลยโจมตีปกติของการกลายร่างเป็นปีศาจเลื่อย ลองดูนะดึบตับตุ๊บติ๊บ นี่ อ่า มันฮิวเลือดให้อัตโนมัติดีอยู่ มา อันนี้คือเราอยู่ใน private server นะคะ เพราะว่า private server แบบนี้เนี่ยคือฟรี นี่เป็นไง โคตรแจ่มเลย อืม ประมาณนี้ฮะ ตี ตี ปะ เรียบร้อย skill สามดู ฟันชิง skill สี่มา เออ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 เป็นไงโคตรเท่นะสำหรับตัวละครเดนจิหรือว่า Chainsaw Man ปีศาจเลื่อยตัวนี้ แถมมันจะมีค่า rage เนี่ยข้างล่างเห็นปะตอนนี้เนี่ยแถบคือแบบใกล้เต็มแล้ว เรากะว่าจะลองให้ค่า rage เนี่ยมันเต็มดู นี่ โอ้โห ปล่อยรัวๆ คือแบบโคตรเฟี้ยวอะถ้าเรากดตัว Q dash ในการที่กลายร่างเป็นเดนจิอยู่จะเป็นยังไง Q นะ โจมตีเหมือนกันเลยนะคะ โจมตีอัตโนมัติให้เลยถ้า Q dash โดนศัตรูโคตรเท่มา skill หนึ่งปั่นนี่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไอ้ค่า rage ของเดนจิมันจะเต็ม อยากรู้เหมือนกันว่าพอมันค่า rage เต็มแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะคะ นี่คิดสภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเราไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ย มันจะ lag ขนาดไหนแล้วมันจะอลังการยังไงนะ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเท่เลย skill หนึ่งรอบนึงดิปั่นนี่ไง ค่า rage จะเต็มแล้วค่ะทุกคน เตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัวนะ skill สาม มา กดตัว H เข้าสู่ร่าง rage เหรอ กดตัว H นะฮะ ในสาม สอง หนึ่งชึบอู้มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์นะ แต่เราเปิดเสียงเบาไปหน่อย โอ้โห ดูความ cutscene ดิฮะ
Wow.
โห มี skill เดียวคือ skill หนึ่งคือ Inferno Sprint หรอ ดูดิ เฮ้ย อ๋อ คือตัวนี้สามารถแบบโอ้โหปล่อยร่างแล้วแบบนี้ได้เลยเหรอ โอ้โห ก็เกินไปมั้ง skill สองสามสี่ของ อุ๊ย เหมือนจะมี skill สี่ปะเหมือนจะมี skill สี่ skill สอง skill สามไม่มีนะคะพอเข้าสู่ร่าง rage ของเดนจิในร่างนี้ แป๊บหนึ่ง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  skill มันจะหมด skill มันจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill หนึ่งอีกรอบหนึ่งก่อน skill หนึ่งสามารถนี่ได้นะคะ กดโจมตีคลิกซ้ายได้เลย มันจะเข้าสู่ร่างแบบนี้อ่ะโคตรเท่ ดู มาดิ นี่นี่โอ้โหไม่โดนสักแอะ skill สี่ดู skill สี่ skill สี่ได้ไหม skill skill สี่ไม่ได้แล้วอะก่อนนี้ทำไมเรากดเหมือนจะกดได้นะ skill สี่กดไม่ได้แล้วค่ะทุกคนโอ้เสียดาย skill สี่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงกดได้นะคะก่อนหน้านี้มันอาจจะ bug หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่โดยรวมเนี่ย skill ของนางคือโคตรเท่เดี๋ยวให้ดู skill หนึ่งรอบหนึ่งอือหือ lag สุดๆ ดู เออโดนระหือหลบหลีกอ่ะเออเออเออระเบิดเป็นไงฮะ บอกเลยว่าโคตรเท่เลยสำหรับ skill rage ของเจ้าตัวเดนจิ โดยรวมเนี่ยถือว่าออกแบบ skill มาได้โคตรดีมากๆเลยนะแบบนี้ยอมรับเลย ส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เราจะมารีวิวกันก็คือตัวปีศาจหัวระเบิด หรือว่าลิเซเหรอ ถ้าอ่านผิดไงขออภัยด้วยนะคะทุกคนสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเรามา select ตัวละครเลยดีกว่า มาเลือกเป็นตัวละครตัวนี้นะ ไหนดูหน้าตาของนางสิ แถมแอนิเมชันในการยืนของแต่ละตัวคือแตกต่างกันไปด้วยนะดูดิ นางผู้หญิงคนนี้ดูแบบเหมือนจะขี้อายหน่อยๆหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นท่าเดินหรือว่าท่ายืนของนางอยู่แล้วในเรื่อง เดี๋ยวมาลองดู skill ของนางกันดีกว่า ซึ่งนางคนนี้จะมี skill การกลายร่างเป็นอย่างไรลองดูในสาม สอง หนึ่งอู้นี่ไงจริงด้วยปีศาจระเบิดแล้วดูชุดฮะโคตรจะเท่เลยอะมาลองดู skill หนึ่งคือ Spark Barrage ก่อน อู้หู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 ต่อยระเบิด skill สอง Pyro Strike เหรอ กดได้ปะอู้ โอเค เมื่อกี้เหมือนจะกดเร็วไปหน่อยนะคะ ได้ดูอีกรอบนึงใหม่ skill หนึ่งก่อนอีกรอบหนึ่ง skill หนึ่งมาโจมตีแบบระเบิดมีเอฟเฟกต์ควันด้วย นี่ ลองดู skill สองอีกสักรอบหนึ่งคือ Pyro Strike นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะ lag นิดนึงมันเลย delay ไปหน่อย skill สองนะคะ ใน สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ให้ตายเถอะ skill สามล่ะ Explosive Spark ลองดูนะฮะ กดแล้วนะ ดึงสลักคอแล้วก็ระเบิดตูม ไม่มั่นใจว่าดึงสลักที่คอหรือว่าดึงสลักระเบิดกันแน่นะ ส่วน skill สี่คือ Torpedo Transform กลายร่างเป็นระเบิดตอร์ปิโดเหรอ ยังไงซิ skill สี่โอ้โอ้โห skill ว่าเดนจิมันอลังแล้วนะ skill นางคนนี้ลิเซ่คือหนักกว่าอีกฮะ ดู อือหือ skill สองกันต่อมา ขอดู skill สองอีกสักรอบ เอฟเฟกต์โอ้โห ความ lag นี้ความกระตุกของความอลังการ skill นี้ Explosive Spark ระเบิดตูมตาม เรียบร้อยฮะโจมตีปกติดู นี่ นี่โคตรเท่ลองดู skill Q Dash บ้าง นี่ นี่ ถ้ายังกลายร่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนดิ skill G กลับร่างเดิมได้ปะหรือว่าถ้าเข้าร่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้เลย เหมือนพอเรากดตัว G แล้วมันจะไม่สามารถกลับได้นะคะ ในร่างเมื่อกี้นะ อ่ะลองดูอีกรอบนึง ต่อยรัวๆต่อยรัวๆอืมอืมอืม skill สองอืมอืมโอ้โห จะสเปียงไปไหนครับเนี่ย นี่ดึงสลักที่คอจริงด้วย skill สี่ชอบ skill นี้สุดแล้ว รู้สึกว่ามันอลังการเกิน ดูฮะ อ้าว ติดหลังคาซะได้ อู้อีกนิดนึงนะทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วเรียบร้อยฮะเข้าสู่ร่าง Rage ได้ เรามาลองดูกันใน สาม สอง หนึ่งนะคะ กดตัว H หุยเฮ้ย Oh my gosh ก็เกินไปเดี๋ยวนะอู้ skill คนนี้มีเยอะแฮะหนึ่ง proportional detonation โอ้โอ้โหโคตรเท่ skill สอง multiplier spark อือหือ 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 เท่เกิน skill สาม Mad Explosion นะคะ กดได้นะ โอ้ Oh my god ระเบิดเป็นเส้นตรง skill สี่คือระเบิด nuke นะคะ ไม่น่าธรรมดานะ skill นี้ดู โอ้โห เกินไปไหม Oh my gosh Oh my god บอกเลยว่า skill นางคนนี้โคตรจะอลังการจริงๆฮะสำหรับตัวปีศาจระเบิดหรือลิเซ่นะคะทุกคน โอ้โห แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะอันนั้นกล่องอะไรอะแป๊บนึง ในส่วนของแบบนี้เนี่ยมันจะมีการฟาร์มเงินอยู่แล้วไอ้กล่องนี้มันคือกด alternate เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันเป็นเงินหรือเปล่า กดดูซิปุ๊บ อ่าวิธีการฟาร์มเงินเขาค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะก็คือการหากล่องนั่นเอง มันจะมีกล่องน่าจะเกิดตามทางหรือเปล่าแล้วคือบรรยากาศแบบของเขาเนี่ยจะหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งเราจะรีวิวเอาไว้แค่ สอง ตัวละครนี้ก่อน ถ้าใครอยากจะดูอีกในแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งซึ่งยังจะมีตัวละครอีกประมาณ สอง ตัวละครนะคะที่เรายังไม่ได้รีวิวก็คืออากิมีสามารถหาเงินได้จากในถังขยะด้วย แล้วก็เป็นในส่วนของ power นะคะ บางตัวก็คือจะมี quest ให้ทำได้เหรอ อันนี้คือ Ego am available for daily right now ฉันจะหาเงินได้จากไหน มันมีวิธีการหาเงินอยู่ สาม วิธีก็คือการ หนึ่ง การ loot ของนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งดิหนึ่งคือการ loot ของแล้วก็อะไรอีก แล้วแล้วก็ สอง คือ passive income แล้วก็ สาม คือ quest ในตอนนี้แสดงว่าจะมีแบบระบบ passive income แล้วก็ระบบที่ สาม คือ quest ให้ทำนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะมาเล่นแบบนี้เนี่ยแนะนำว่าให้มาลองเล่นกันได้ในตอนนี้นะคะ ปีศาจของเขาเนี่ยยังมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น หรือว่าถ้าใครอยากเล่นแบบ special ปีศาจเนี่ยก็สามารถมาซื้อ game pass ได้นะคะทุกคนนะ ส่วนวันนี้นะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย วันนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม